สวัสดีค่ะ คลิปที่สามของรถเกี่ยวข้าวเกษตรพัฒนาเด้อค่ะ คลิปที่สามค่ะ เมืองรถเกษตรพัฒนาย่างไป ค่ายเขาเด้อค่ะ ก็ย่างเงื่อมรถบ่ทันรถมันเร็ว โอ้ยไล่ตาเนี่ยเด้อพี่น้อง พอก็ไล่ตาคือกัน ย่างมันก็บ่เทียนเนาะมีแนว ไม่เชี่ยวฝีถ่ายเนาะ มือจับตั้งแต่ยังสิเลยพี่น้องโอ้ มึงมึง โอ้ยวิ่นหนาคือกันนะมึงในกล่อง ย่างสู้สิฮอด โอ้ยย่างนำบ่เกี่ยวกับว่าท่าน โอ้หลายตา โอ้โอ้แม่ โอ้ขึ้นไปอยู่ทั้งรถเกี่ยวคุณตัวไหนแม่เสียแดงๆน่ะแม่ ไปตรวจสอบเขาเองเลยตัวนั้น ทั่วทั่วทั่ว อ่ะ ทางไปไกลกันพี่น้อง ขายเขาใส่หกล้อด้วยค่ะพี่น้อง นี่คนขับรถเกี่ยวด้วยค่ะนี่ขับหอที่เลิกขับทั้งเลิกขับทั้งรถเกี่ยวด้วยค่ะนี่สองตำแหน่งนำกันเลยค่ะนี่ สุดยอดสุดยอดเฮ็ดงานดีเลยค่ะนี่ กด ลงไปเมืองรถดี ซ่อมนั่นซ่อมนี่ดีตัวค่ะ ซ่อมเมืองรถมีปัญหาบอหยังบอ ผู้แบบนี้นี่เป็นตาให้ขับรถอยู่ค่ะข่อยว่า ดูแลรถดีปะนี่เป็นตาจ้างอยู่ดอกข่อยว่า อันนี้อันเพิ่นเป็นลูกน้องเพิ่นได้นี่เพิ่นเป็นลูกน้องเป็นคนขับรถให้เพิ่นได้นี่ ขับรถให้เสียตรงแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานดีเพิ่นลงไปซ่อมรถเบิ่งรถเบิ่งหยังดี เป็นซ่อมเบรกพร้อมพุ่นแล้วนี่ ขับเส้นเลอพร้อม เดี๋ยวแล้วก็รถเกี่ยวขึ้นเส้นเลอแล้วขับเส้นเลอหาเกี่ยวคนเดียวได้สองตำแหน่งนี่โอ้ สุดยอดสุดยอด ดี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 ข่อยว่า เด็กหน่อยอยู่เด้ค่ะนี่หนุ่มๆอยู่ คนหนุ่มไฟแรงค่ะนี่ ขยันขยัน เฮ็ดงานดีอยู่ข่อยแต่ข่อย พามาเกี่ยวเขานี่มึงสังเกตเบิ่งนี่เพิ่นเฮ็ดงานดีตัวค่ะ หาก่อนเด้อพี่น้อง ค่ายเขาอยู่ นกกระหลายเนาะ พายุกะสิมาอีกเด้ จงปัตนาอันนี้รถหกล้อเสียตรงนะคะนี่ มานำทีมงานรถเกี่ยวนั่นแหละแต่เพิ่นมาดูแลรถเกี่ยว ดีเพิ่นก็ข่อยก็มีหกล้อแล่นอยู่ข่อยก็เลยเอาหกล้อแล่นเพิ่นก็เอารถเพิ่นมาไว้ให้ดูแลช่วยกัน เบิ่งรถเกี่ยวช่วยกันลูกน้องเสียตรงทั้งสองนะคะนี่ สมอน เห็นรถหกล้อเพิ่นมานำก็เกรงใจขนเขาเด้ มาแล้วค่ะ ลอยมาแล้ว อืม แล้วจะกลับขึ้นไปค่ะกลับไปขึ้นเทรลเลอร์ค่ะเพราะว่าต้องไปเกี่ยวเขาอยู่คลองสาม อยู่คลองสามบ้านน้องขมานต้องกลับไปขึ้นเทรลเลอร์ค่ะเทรลเลอร์จออยู่ปั๊มที่ภาษา เอาลูกเกี่ยวกลับไปขึ้นเทรลเลอร์ก่อน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวใครคุยกับคนขับก่อน โอ้ยเสียงมันไหม อันนี้ไหมเขากลับไปขึ้นเทรลเลอร์เด้อ
ครับไปขึ้นพุ่นบ่ครับ
แม่ขึ้นเทรลเลอร์มองกล้องเขาคุณแหละแล้วก็ แล้วก็กลับขึ้นไหม กลับไปคือกลับขึ้นขี่กลับขึ้นจากทางยาวมาแล้วก็ไปข้างๆคลองไปนั่นเดี๋ยวคอยจีไปถ่ายอยู่พุ่นแหละ ถ่ายอยู่มองคืนพุ่นละ กลับขึ้นกลับขึ้น
ถึงทะเลพุ่น ออกไปทางพุ่น
อ่า มันกำลังเก็บอุ่มแล้วค่ะนี่ ไทยมึง รถเพิ่น สภาพรถตอนจอดแล้วค่ะนี่ แวบแวบ แวบ นี่ค่ะ มึงอีหยังมันแหน่มึงตัวเครื่อง เนี่ยค่ะหาแสนนะคะเพิ่นสมหมดสองแสนหา ได้เบิดมือ ข่อยมักตั้งแต่หมองมันบ่แค้นนี่แหล้วข่อยว่า บ่แค้นบ่จอดเนี่ยมีน้ำบ่เกี่ยวได้บ่แค้นข่อยก็มักแล้วเนี่ยนี่รถเกี่ยวข้าวแบบนี้ บ่ได้เสียเวลา เกี่ยวของดีแล้วค่ะเกษตรพัฒนาค่ะ เนาะเพิ่นสิไปแล้ว เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแค่นี้แล้วค่ะคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไรหน้าของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ